มีความสุขมากไหม กับการเกาะขามนุษย์ แล้วก็ยืน <laughs> แล้วก็ยืนแปรงขน ฮะ ขนปลิวว่อนทั่วห้องแล้วนะ นั่น นั่น เฮ้ย <laughs> น่าเกลียด โอ้ย พัดลมพัดแบบขนปลิวจะหมดตัวแล้วน่ะ ขนปลิวว่อนทั่วห้องแล้วอะ นี่ทำอะไรอะ ทำอะไรตัวเนี้ย หืม ทำอะไร ทำอะไรเหรอ หืม กลับห้องตัวเองได้แล้วมั้ง ดึกแล้วนะ นั่นน่ะ จะหลับแล้วด้วย ปอนไปส่งแขกได้แล้วปะ ปอน ปอนส่งแขกหน่อย แขกตัวนี้เป็นไงมั่ง <laughs> อุ้ยอุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย จิกเลย จิกเลย กัดมาเลย กัดมาเลย มันแกล้งอ่ะ กัดมาเลย <laughs> มันสบายใช่ไหมตรงเนี้ย ตรงที่มีพัดลมเนี่ย มันสบายใช่ไหม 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 เต้นให้ดูหน่อยเร็ว ย่อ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 อุ้ยเป็นภาพที่สวยงามมากอ่ะ เป็นรูปหัวใจด้วยเห็นปะ ปอน ดูดิ ย่อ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 โอ้ยเมื่อยขาแล้วนะ ดูดิ นางสบายไง พัดลมเป่านางน่ะ อืม ขนร่วงไหมเนี่ย ขนร่วงไหม อืม พี่ปอนสนใจหนูหน่อย พี่ปอนสนใจแต่เกมนะ สนใจหนูหน่อยสิ สนใจนกหน่อยนะ โอ้ยพายุมา พายุมา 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 ช่วยด้วย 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 พายุมาแล้ว <laughs>